เราจะเติมเกมซื้อ skin ของแต่งในเกมไปเพื่ออะไรวะ
ใครอะ
เสือก
ก่อนจะไปต่อคำถามนี้ผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมก็สายเติมเหมือนกันนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเกมที่เล่นมานานแล้วเราก็เติมถูกไหมหรือแม้กระทั่งเกมที่กูเล่นไม่ถึงชั่วโมงกูก็เติมก็มีแล้วก็ล่าสุด Apex Legends มันมี Heirloom ออกมาใหม่นะครับเป็นของคริปโต Heirloom อันนี้ก็จะเป็นดาบพับได้แบบนี้สำหรับใครที่ไม่ทราบหรือไม่ได้เล่น Apex Legends นะครับ Heirloom ก็คือของอย่างหนึ่งที่เอาไว้ถือในขณะที่เราเก็บปืนถ้าตัวละครที่ไม่มี Heirloom เนี่ยเวลาเก็บปืนมันก็จะเป็นมือเปล่าๆแบบนี้นะครับแต่ถ้ามี Heirloom มันก็จะมี Heirloom อยู่ในมือซึ่งตัวละครแต่ละตัว Heirloom ใคร Heirloom มันนะครับใช้ร่วมกันไม่ได้และ Heirloom ทำอะไรได้บ้าง Heirloom นะครับมันจะสุ่มแอนิเมชันมาให้ในเวลาที่เราควักมันออกมาหรือว่าในเวลาที่เราใช้มันโจมตีในระยะประชิดนะครับแค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ Heirloom อันนี้นะครับก็ไม่ได้สร้างความได้เปรียบในการเล่นเกมใดๆเลยหรือในบาง patch บางกรณีการมี Heirloom อาจจะทำให้ช้าลงในบาง action ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่า Heirloom เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการเล่นเกมนี้เลยทีนี้กลับมาที่ตัวละครคริปโตนะครับคริปโตคือตัวละครล่าสุดที่จะได้มี Heirloom เป็นของตัวเองซึ่งคริปโตเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมแทบไม่ได้แตะเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือกูกดซื้อ Heirloom มันเฉยเลยว่ะและที่หนักกว่านั้นคือหลังจากซื้อเสร็จผมก็ไม่ได้หยิบมันมาเล่นอยู่ดีหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ1เดือน Valorant ออกเซตมีดอันใหม่อันนี้นะครับสวยชิบหายแล้วกูก็กดเข้าไปซื้อเฉยเลยเว้ยถามว่าได้เล่น Valorant ไหมไม่ได้เล่นนี่ยังไม่นับรวมที่ผมเข้า Halo ไปแล้วก็ซื้อ skin เลยก่อนที่จะเล่นด้วยซ้ำนะครับหรือแม้กระทั่ง Fortnite ที่เติม Battle Pass ไปแต่กูก็ไม่ได้เล่นเลยคำถามคือกูเติมไปทำไมวะสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อยืนยันนะว่าผมก็สายเติมเหมือนพวกคุณนั่นแหละไม่ได้อยากจะมาขัดแย้งขัดแข้งขัดขาขัดหาอะไรหรอกแต่วันนี้เนี่ยเพียงแค่อยากจะมาลองหาเหตุผลว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมความรู้สึกอยากได้อยากครอบครองต่อให้ไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้ก็ยังอยากจะเติมเงินเพื่อซื้อมันมาเก็บเอาไว้ความรู้สึกเหล่านี้ทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนี้วะเหตุผลเบื้องหลังของแม่งคืออะไรวะแล้วถ้าเราเข้าใจมันจะช่วยให้เราหยุดซื้อได้บ้างไหมซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะว่ากูจะหยุดซื้อแต่ถ้าได้ก็เป็นโบนัสแล้วมั้งซึ่งหลังจากผมคิดจะทำเรื่องนี้นะครับก็เลยโพสต์เข้าไปที่ช่องถามความเห็นเรื่องนี้นะครับซึ่งหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะหลังจากได้อ่านทั้งหมดแล้วก็สัมผัสได้ว่าประมาณสัก 70% นะครับก็สายเติมไม่ต่างกันเลยแต่ไม่ว่าจะเติมหรือไม่เติมแต่ละคนมีเหตุผลของตัวเองอยู่นะครับไม่ว่าจะแบบผมรวยเงินมันเหลือเติมเองหนักหัวคนอื่นอ้าวเหี้ยด่ากูปะเนี่ยหรือคำที่เจอเยอะที่สุดนั่นก็คือของมันต้องมีเจ็บกันมาเท่าไหร่แล้วกับคำนี้นะหรือบางคนก็พูดถึงการเติมสำหรับเกมประเภท pay to win เนี่ยเราเข้าใจได้ถูกไหมถ้าเราเติมแล้วเราเก่งขึ้นเล่นได้ดีขึ้นหรือมีประสบการณ์ใหม่ๆผมว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกหรืออีกส่วนก็บอกว่าอยากสนับสนุนเกมสนับสนุนผู้พัฒนาชอบในตัวละครอยากเห็นพัฒนาการอยากแตกต่างจากคนอื่นหรือแม้กระทั่งมองสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นของสะสมเป็น achievement เป็นโลกอีกใบหนึ่งและทุกข้อที่ผมพูดมามันเป็นความสุขด้านหนึ่งของเขานะครับก็ถ้าจะตอบเป็นขนาดนี้ก็ปิดคลิปเลยก็ได้มั้งจริงๆก็ตอบกันครบแล้วนะยังไงก็ขอบคุณทุกๆความเห็นนะครับที่เข้ามาแชร์กันก็นั่นแหละที่ว่ามามันก็เข้าใจได้ถูกไหมถ้าเราเติมเพราะเราเล่นมันก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรหรอกแต่อันเนี้ยไม่ได้เล่นแล้วกูจะเติมทำไมกูเป็นเหี้ยอะไรก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นมาลองหาคำตอบกันนะครับไม่รู้ว่าจะเจอคำตอบไหมนะหลังจากได้โจทย์แล้วเราก็ลองไปหาคำตอบนะครับเราไปเจออันนึงน่าสนใจมากมีโพสต์หนึ่งเขาตั้งคำถามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งตอบไว้โดยคุณจรนะครับเขาถามกลับไปว่าแล้วทำไมเราต้องไปดูหนังอ่ะเพราะมันทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างถูกไหมแล้วเขาก็บอกเสริมอีกนะครับว่ามันก็เหมือนกับการซื้อ skin ในเกมนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นกับการมีชีวิตอยู่ของมึงเลยเว้ยแต่มันก็ไม่ได้ไร้ค่า มันก็ไม่ได้ไร้สาระนี่เขาบอกไว้อย่างนี้อันนี้น่าสนใจมากเพราะ main หลักมันคือเราจ่ายเพื่อเราจะได้รู้สึกอะไรบางอย่างถูกไหมเราจ่ายเงินซื้อตั๋วหนังเพื่อเข้าไปเสพเข้าไปดูเข้าไปฟังเข้าไปนอนอันนี้ไม่เกี่ยวเข้าไปดูเข้าไปฟังเพื่อที่จะได้รู้สึกอะไรบางอย่างแล้วเราก็เดินออกมาโดยที่ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลยเราต้องการแค่ประสบการณ์และความรู้สึกหนังที่องค์ประกอบโดยรวมมันดีมันก็จะทำให้คุณรู้สึกไปในแนวทางที่ผู้กำกับหรือว่าตัวหนังเนี่ยต้องการจะถ่ายทอดให้ไม่ว่าจะความสนุกตื่นเต้นหรือว่าเศร้าสิ่งเหล่านี้คือความรู้สึกหมดเลยแต่ถ้าหนังเรื่องนั้นองค์ประกอบโดยรวมมันไม่ดี message ที่เขาอยากจะส่งมันก็ส่งมาไม่ถึงเราถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราไม่ตั้งใจดูเราดูผ่านๆเราก็ไม่สามารถจะรับความรู้สึกนั้นได้เช่นกันอ่ะน่าสนใจแต่จะบอกว่ามันเหมือนหนังเลยก็อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะผมไปเจอบทความนึงที่พูดถึงว่าทำไมคนถึงเอาเงินจริงเนี่ยไปซื้อของในเกมกันโดยบทความเนี่ยก็จะมีการอ้างอิงถึง thesis จบของเจ้าตัวด้วยบทความนี้เป็นของคุณวีเตอร์ใน part หนึ่งของบทความเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าเกมมันคือหนังเรื่องนึงนั่นแหละแต่นอกจากคุณจะได้ดูแล้วเนี่ยคุณยังเป็นนักแสดงด้วยอีกนัยก็คือหนังเรื่องเนี่ยมันจะสนุกหรือไม่สนุกขึ้นอยู่กับคุณคุณเป็นคนเล่นคุณกำลังเสพสื่อที่คุณสามารถ interact ได้คุณเป็นคนกำหนดว่ามันจะต้องเดินจะต้องวิ่งจะต้องสู้จะต้องถอยเพื่อกลับมาแก้แค้นหรือจะสู้ตายไปเลยคุณเป็นคนกำหนดทั้งหมดเลยนะครับนั่นคือความต่างระหว่างเกมกับหนังแล้วก็ได้พูดถึงงานวิจัยตัวหนึ่งในปี 2011 เป็นงานวิจัยโดยบงวอนพาร์คแล้วก็คุณชางลีจากประเทศเกาหลีใต้นะครับโดยงานวิจัยนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการจับจ่ายหรือซื้อของในเกมออนไลน์นะครับโดยใช้หลักของ TCV Model ซึ่งถ้าเอาง่ายๆเนี่ยไอ้หลักการของ TCV Model นี้นะครับคือหลักการที่พูดถึงว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเวลาจะซื้อสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเขาต้องการคุณค่าอะไรจริงๆจากมันโดยเขาแบ่งคุณค่าออกมาเป็น5อย่างนะครับผมยกตัวอย่างเป็นน้ำเปล่าแล้วกันน่าจะเข้าใจที่สุดคุณค่าแรกคือเราซื้อเพราะฟังก์ชันนะครับถ้าคุณคอแห้งคุณจะแดกน้ำอะไรก็ได้ถูกไหมเอาให้ในคอกูมันเปียกพอแค่นั้นแสดงว่ายี่ห้ออะไรก็ได้แค่ตอบโจทย์หรือทำหน้าที่ความเป็นน้ำได้ก็พออันนี้ซื้อเพราะฟังก์ชันซื้อเพราะหน้าที่มัน2ซื้อเพราะโซเชียลอันนี้คือซื้อมาแดกเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นในแบบที่เราต้องการนะแบบเอ้ยฉันอยากเป็นคนสุขภาพดีงั้นฉันซื้อน้ำยี่ห้อนี้ละกันอยากดูดีซื้อน้ำยี่ห้อนี้ละกันคือซื้อเพราะภาพลักษณ์เอาง่ายๆ3ซื้อเพราะ emotion หรือซื้อเพราะอารมณ์นะครับอย่างเช่นแบรนด์น้ำเปล่าบางยี่ห้อก็จะมีโชว์แบบบรรจุภัณฑ์รีไซเคิลง่ายใช่ไหมมีการช่วยเหลือสังคมนู่นนี่นั่นนะครับเวลาเราซื้อน้ำยี่ห้อนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้ช่วยโลกด้วยนะรู้สึกมีส่วนร่วมรู้สึกมีอารมณ์กับมัน4ซื้อเพราะ epistemic หรือว่าซื้อเพราะคุณค่าจริงๆของมันอย่างเช่นคุณศึกษามาแล้วน้ำยี่ห้อนี้วิตามินเยอะสุดน้ำยี่ห้อนี้ pH เหมาะกับร่างกายมนุษย์มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือศึกษามาแล้วต้องการคุณค่าจริงๆจากมันก็เลยซื้อนะครับหรือ5ซื้อเพราะ condition ซื้อเพราะเงื่อนไขอย่างเช่นน้ำยี่ห้อเนี้ยปกติกูไม่แดกหรอกแต่วันนี้แม่ง2ขวดลด 50% กูก็เลยซื้อแค่นั้นเองอ่ะนี่คือ5คุณค่าที่เราต้องการก่อนที่เราจะควักเงินซื้อนะครับมันก็ดูมีมุมที่เชื่อมโยงกับเกมอยู่นะแต่พอข้อหลักการนี้เนี่ยลองมาศึกษาลองมาประยุกต์กับเกมเนี่ยก็เจอปัจจัยเสริมอีก2ข้อนะครับที่จะทำให้เรามีโอกาสจ่ายมากขึ้น 1. คุณต้องสนุกกับเกมที่คุณเล่นก่อนคุณถึงจะมีโอกาสจ่ายเงินมากขึ้นมันก็สมเหตุสมผลใช่ไหมถ้าเราเล่นสนุกเรามีความสุขเราก็อาจจะเติมเพื่อซื้อของ ก็ดูปกติ แต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือข้อ2นะครับนั่นคือคุณมีโอกาสจะจ่ายมากขึ้น เมื่อคุณคิดว่าตัวละครที่คุณเล่นน่ะคือตัวคุณเอง หรือเป็นตัวแทนที่แทบจะเป็นหนึ่งเดียวกับคุณเลยถ้าคุณมีความคิดมีความรู้สึกประมาณนั้นอ่ะคุณมีโอกาสจะจ่ายเงินมากขึ้นนะครับเขาใช้คำว่า medium ซึ่งมันแปลว่าตัวกลางเนาะแต่ถ้าแปลให้คุณเห็นภาพ medium แปลว่าร่างทรงก็ได้นะครับหลอนไปปะวะโดยเขาเสริมไว้ว่าถ้าคุณนึกไม่ออกนะครับให้นึกถึงตัวละครที่คุณชอบเล่นมากที่สุดในเกมนั้นๆอ่ะตัวที่คุณรู้สึกเข้าไปเล่นแล้วมันเป็นคุณมากที่สุดอ่ะแบบมันไม่ต้องสื่อสารไม่ต้องฝึกอะไรเพิ่มฉันจับอันนี้ฉันถืออันนี้แล้วฉันมั่นใจมากเลยประมาณนั้นเลยยิ่งเรารู้สึกมากเท่าไหร่เรายิ่งจะเต็มใจจ่ายมากขึ้นเท่านั้นและด้วยความที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราซื้อ skin หรือซื้อของแต่งให้ตัวละครเราไม่ได้ซื้อให้ตัวละครนะครับเราซื้อให้ตัวเราเองแล้วเขาก็ได้เอาเรื่องนี้เนี่ยมารวมกับพฤติกรรมการช้อปปิ้งของคนด้วยนะครับทำให้เขาได้3 pattern หลักของกลุ่มคนที่ชอบเติมเกม 1 collector นะครับกลุ่มนี้เป็นพวกนักสะสมจะเล่นไม่เล่นคือถ้าซื้อได้แม่งซื้อหมดเลยโดยกลุ่มนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยซื้อไปก็ไม่ได้เสียเปล่านะเพราะเขาอาจจะมองว่านี่คือการเพิ่มมูลค่าให้กับ ID ของเขาด้วยนะครับ2 actor หรือว่านักแสดงกลุ่มนี้เนี่ยจะซื้อก็ต่อเมื่อเขารู้สึกชอบหรือผูกพันในตัวละครนั้นมากๆหรือบางคนถึงขั้นไปอ่านประวัติเลยนะแล้วก็เลือกใช้ skin ที่มันสอดคล้องกับประวัติจริงๆของตัวละครนั้นนะเพื่อให้ตัวเองอินมากขึ้นนะครับนี่คือกลุ่มของนักแสดงประเภทที่3 athlete นักกีฬาหรือว่าในที่นี้ผมแทนเป็นนักแข่งละกันคนกลุ่มนี้เนี่ยซื้อเพื่อความต่างต้องการความแตกต่างอะไรที่มันทำให้เกิดความแตกต่างเขาจะซื้อเขาจะทำหรือ skin อะไรที่ได้มายากๆต้องมีขั้นตอนต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยกลุ่มนี้จะชอบอ่ะนี่คือ3กลุ่มหลักๆนะครับแล้วก็ตรง part นี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันคือ part ของตัวเราใช่ไหมแต่ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนเป็น skin ไหนหรือว่าเป็นของแต่งอะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือ product ถูกไหมครับมันคือสินค้าบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยคิดสินค้าขึ้นมาเนี่ยจะเอามาขายมันไม่ได้แบบเอามาวางแล้วก็แบบปล่อยตามมีตามเกิดขายได้ก็ขายขายได้โยนทิ้งไปอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับของที่เกิดขึ้นมามันมีต้นทุนและจุดประสงค์ของมันอยู่นะครับมันต้องมีคนรับผิดชอบด้านการขายอยู่มันต้องมีการตลาดมันต้องมีกลยุทธ์มันต้องมีจิตวิทยาอยู่ทีนี้มันก็มีบทความหนึ่งพอดีนะครับเขาพูดถึง7สิ่งที่คอยกระตุ้นให้เราอยากซื้อของในเกมโดยบทความนี้มาจากเว็บไซต์ KR4M 7สิ่งนี้ก็จะมาจากเกม Fortnite แต่ผมรู้สึกมันก็ไม่ต่างจากเกมอื่นสักเท่าไหร่หรอกและผมก็หยิบมาแค่3ข้อเท่านั้นที่มันเด่นๆนะครับ1เขาทำให้คุณรู้สึกถึง sense of urgency ถ้านึกไม่ออกง่ายๆเลยโทรมาภายใน10นาทีนี้คุณจะได้ ลดราคาเหี้ยอะไรประมาณเนี้ยมันคือหลักการในการขายของต่างๆภายในกรอบเวลาที่กำหนดไว้โดยมันจะสร้างความรู้สึกแบบว่าไม่อยากพลาดอ่ะเหี้ยถ้าพลาดครั้งนี้ไม่รู้จะมีโอกาสได้แบบได้ซื้อได้เห็นอีกเมื่อไหร่และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ช็อปในเกมปัจจุบันเนี่ยมักจะมีการ reset ทุกๆ24ชั่วโมง3วัน7วันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ rotate ให้คุณติดตามด้วยนะครับและมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนบางกลุ่มมักจะชอบเข้าไป recheck shop ทุกๆวันโดยเฉพาะเกมที่ reset shop ทุกๆ24ชั่วโมงนะครับไม่รู้ใครบ้างแต่กูแล้วหนึ่งอย่าง Valorant ก็ชัดเจนนะครับในช่วงที่ผมคิดว่าจะกลับไปเล่นเนี่ยมันก็มี skin ที่ผมอยากได้อยู่อันนี้นะครับอยากได้ชิบหายแม้ว่าช่วงนั้นจะยังไม่ได้เล่นแต่ก็พยายามเข้าไป recheck ทุกวันเพราะอยากจะซื้อเอาไว้แล้วก็จะมีกลยุทธ์ night market มาอีกอันนั้นก็เป็นตัวดึงเงินที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกเขาบอกวิธีแก้นี้ก็ง่ายๆครับไม่ต้องเข้าเกมเลยหรือไม่ต้องเข้าหน้า store ก็ได้หลังจากนั้นผมก็ทำแบบนั้นแหละนะครับไม่เข้า Valorant เลยไม่เข้า Fortnite เลยพอไม่เห็น มันก็ไม่อยากนะครับพอไม่อยากมันก็ไม่ซื้อก็ดีนะครับแต่ถามว่าเงินยังอยู่ไหมไม่กูก็ไปซื้ออย่างอื่นแค่นั้นเองนะฮะ2 current fad ก็คือการ cross กับกระแสอะไรบางอย่างในช่วงนั้น อย่างเช่นช่วงนั้นเนี่ยมีหนังหรือว่ามีแอนิเมชันอะไรดังๆขึ้นมาเขาก็มักจะเอาสิ่งเหล่านั้นมา cross หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเอามาทำ product ในตัวเกมด้วยนะครับเพื่อดึงความสนใจของเรานั่นเองอย่างเช่นช่วงที่Arcane ดังๆนะครับไม่รู้ว่ามีใครชอบไหมกูแล้วหนึ่งกูอีกแล้วนะครับเหยื่อการตลาดชั้นดีเลยผมเนี่ยชอบมากนะครับแต่ดีช่วงนั้นคอมไม่มี Valorant แล้วก็ไม่มี Fortnite นะครับแต่มี TFT ผลคืออะไรซื้อสิครับแลกก็ไม่ได้เล่นหรือจะเป็นช่วงที่เริ่มฝึก Fortnite ช่วงนั้น Spider-Man กำลังมา ถามว่าได้ซื้อไหมโอ้กูโดนทุกสีลูกค้าชั้นหนึ่งกูบอกเลย ส่วนที่ 3 คือ desire to collect หรือเอาง่ายๆ คือเขามักจะชอบขายเป็นเซตนึกถึงเวลามีอีเวนต์อะไรในเกมก็ตามแต่นะครับของที่เราอยากได้เนี่ยส่วนมากแม่งจะแบบชิ้น 2 ชิ้นแหละกูไม่ได้อยากได้มากกว่านั้นหรอกแต่ไอ้เหี้ยชิ้น 2 ชิ้นเนี่ยราคาแม่งมักจะแบบแพงชิบหาย แล้วพอมานั่งคิดกับเออเพิ่มอีกนิดนึงกูก็ซื้อได้ทั้งเซตแล้วนะยังไงดีวะซึ่งส่วนมากเราก็จะโดนกันเป็นเซตถูกไหมเพราะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากว่า แต่วงเล็บว่าคุณก็ต้องจ่ายมากกว่าเดิมนะครับและสรุปส่วนมากไอ้ของที่เกินมาที่ไม่ได้ต้องการสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นั่นคือ 3 อย่างนะครับที่มีส่วนในการปั่นป่วนความคิดของเราประมาณนึงเลย แล้วมันก็ยังมีอีกงาน thesis หนึ่งนะครับที่ได้พูดถึงสาเหตุในการซื้อของในเกมเอาไว้ด้วยอันนี้ก็น่าสนใจ โดย thesis นี้เนี่ยผมไปเจอจากบทความนะครับมันเป็นบทความเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็น base ของเกม MOBA นะครับอย่าง LOL หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นประเภท freemium โดย thesis นี้เขาแบ่งปัจจัยออกมาเป็น 6 ข้อนะครับ6ข้อนี้เนี่ยเขาเอามาเช็คว่ามันส่งผลต่อการจ่ายเงินของเราในเกมมากขนาดไหน ผมจะไล่จากข้อที่คะแนนน้อยๆก่อนนะครับอย่างอันแรกเนี่ยได้ 1.76 เต็ม 5 นะครับนั่นคือซื้อเพราะแรงกดดันจากรอบข้าง อย่างเช่นเพื่อนที่เล่นเกมด้วยหรือว่าสังคมในเกมอะไรเงี้ยถ้าตามคะแนนเนี่ยก็คือคนกลุ่มเราเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อการเลือกซื้อมากมายขนาดนั้น อันดับถัดมาเป็นอันดับรวบนะครับก็คือซื้อเพราะอยากจะ support เกม support ผู้พัฒนา support ทีมแข่ง support ผู้เล่น ซึ่งแต่ก่อนกับปัจจุบันอาจจะพูดยากนิดนึงเพราะว่าปัจจุบันผมคิดว่า quality content ของตัวเกมมันดีขึ้นนะครับเราคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเต็มใจจะจ่ายเพื่อ support ตัวเกมมากขึ้นเนาะและก็ที่ได้คะแนนเท่ากันกับการ support เลยคือ ซื้อเพราะอยากจะเด่น ซึ่งเขาบอกว่าปัจจัยเนี่ยค่อนข้างจะพูดยากนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะยอมรับนะครับว่าเขาซื้อเพราะสาเหตุประมาณนี้ หรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ ก็ได้นะครับแต่เขาไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเนี่ยเขาบอกมันพูดยากนิดนึงถัดมาคือซื้อเพราะเป็นคนชอบซื้ออยู่แล้วนะครับอันนี้ได้คะแนนกลางๆก็คือซื้อเพราะเป็นนิสัยปกติของตัวเองนะครับไปเล่นเกมไหนแล้วก็เติมเป็นปกติ ในส่วนของ 2 ข้อสุดท้ายคือ 2 ข้อที่ได้คะแนนมากที่สุด ปัจจัยอันดับ 2 ก็คือ customization นะครับก็คือเกมเนี่ยเขามีตัวเลือกให้เราสามารถแตกต่างจากคนอื่นได้ ไม่ว่าจะด้วย skin voice line emote effect ยานพาหนะ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับเราซื้อเพราะอยากจะแตกต่าง หรือซื้อเพราะอยากให้ตัวละครนั้นมันตรงกับจริตของเราให้มากที่สุด และเขาเหล่านั้นไม่ต้องการความเป็น default เลยนะนี่ก็เป็นสาเหตุอันดับ2นะครับส่วนปัจจัยอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้คนควักเงินซื้อ อันดับหนึ่งนี้เขาใช้คำว่า hedonic motive นะครับโดยเขาวงเล็บว่าเราซื้อเพราะมันให้ความสนุกและความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับเรา หรือผมคิดว่าส่วนเนี้ยถ้าจะพูดง่ายๆนะครับเราซื้อเพราะ เราอะอยากจะไปอยู่จุดจุดหนึ่งจุดนั้นน่ะจุดตรงนั้นน่ะจุดที่ได้ครอบครอง จุดที่ได้ใช้งาน จุดที่ได้กำกับ จุดที่ได้แสดงด้วยภาพลักษณ์ใหม่ๆ เราต้องการแบบนั้นนะครับเราไม่ได้คาดหวังอะไรเราต้องการรู้สึกอะเราอยาก enjoy กับ moment นั้นน่ะเราเลยซื้อ ซึ่งเสริมอีกนิดนึงว่าไอ้ hedonic motive เนี่ยมันเหมือนมี 2 ด้านนะครับด้านหนึ่งคือเราอยากไปอยู่จุดนั้น เราอยากไปเสพความสุขตรงจุดนั้น แล้วอีกด้านหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันของ hedonic motive ก็คือเราไม่อยากรู้สึกเสียดายเราไม่อยากรู้สึกว่าทำไมกูไม่ซื้อวันนั้นวะรู้งี้กดซื้อตั้งแต่วันนั้นดีกว่าเนี่ยเราไม่อยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นในสมองในอนาคตของเราและ2สิ่งใน hedonic motive นี้แหละครับเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรากดซื้อ นี่คือปัจจัยอันดับหนึ่งจาก thesis นี้นะครับซึ่งงาน thesis นี้ก็ยังสรุปเรื่องอื่นที่น่าสนใจไว้ด้วยนะครับเช่นถ้าบริษัทเกมมีชื่อเสียง ดูมีอนาคตมีจัดงานแข่งดูแบบบริหารดีอ่ะโอกาสที่ผู้เล่นจะเติมก็จะสูงขึ้นนะครับหรือข้อถัดมาต่อให้คุณไม่ชอบการทำงานของทีมผู้พัฒนามากขนาดไหน รู้สึกเหม็นขี้หน้าด่าเช้าด่าเย็นอะไรเงี้ยเราก็จะยังเติมอยู่ดีอันนี้น่าจะเจอกันทุกคน ข้อถัดมาคนที่เล่นเกมกับเพื่อนเล่นแล้วมีความสุขมีโอกาสที่จะเติมมากกว่าคนที่เล่นเกมคนเดียว ข้อถัดมากลุ่มที่อายุมากขึ้น ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่จะเติมก็จะยิ่งน้อยลงมากเท่านั้น แต่ถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะเติมก็จะเติมเยอะนะครับกลุ่มนี้ ข้อสุดท้ายที่ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงก็คือไม่ว่ารายได้ของผู้เล่นหรือคนที่เติมเนี่ยจะลดลงขนาดไหน แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเติมอยู่แล้ว เขาจะยังคงเติมต่อไป ไม่ว่ารายได้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามแต่นะฟังดูน่ากลัวเนาะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราก็น่าจะเห็นตามข่าวกันบ้างเนาะแบบว่าเติมจนคนรอบข้างเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะส่งผลเป็นผลเสียระยะยาวนะครับหรือว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ของพฤติกรรมที่ไม่ดีอะไรบางอย่าง หรือได้บางคนที่มาคอมเมนต์แล้วบอกอันเนี้ยผมแบ่งเงินเป็นก้อนนะ scope มาแล้วเดือนหนึ่งจะใช้เท่านี้เท่านี้จะเติมเท่านั้นเท่านี้ต่อเดือน อันนี้คือดี อันนี้คือดีมากนะครับผมอยากทำได้บ้างแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งผมจะทำได้นะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยกลุ่มคนที่แบ่งเงินแล้วเนี่ยเงินส่วนเนี้ยมันคือส่วนสำหรับการให้ความสุขกับตัวเอง ซื้อความสุขให้ตัวเอง หรือว่าให้รางวัลตัวเองถูกไหมครับคุณจะเอาไปเติมเกม ซื้อ figure mod คีย์บอร์ดแต่งรถก็เรื่องของคุณเลยนะครับเพราะยังไงสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นความสุขของใครของมันอยู่แล้วนะฮะสุดท้ายนี้ผมมีส่วนหนึ่งของบทความหนึ่งมาฝากนะครับเป็นบทความจากนิตยสาร Forbes โดยเขาอ้างอิงถึงงานวิจัยจาก San Francisco State University ด้วยนะครับโดยงานวิจัยนี้เนี่ยพูดถึงกลุ่มคน 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่ชอบใช้เงินเพื่อซื้อประสบการณ์ ส่วนกลุ่มคนที่ 2 คือกลุ่มที่ชอบใช้เงินเพื่อซื้อวัตถุหรือซื้อสิ่งของเขาบอกว่ากลุ่มคนที่ชอบใช้เงินซื้อสิ่งของหรือวัตถุเนี่ยมักจะมีความสุขเมื่อได้ครอบครองในช่วงต้น และความสุขนั้นก็จะจางหายไปเร็วมากๆ ถ้าอยากรู้สึกแบบนั้นอีกมันก็ต้องซื้ออีก และมันก็มักจะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่กลับกันกลุ่มคนที่ชอบใช้เงินเพื่อซื้อประสบการณ์ เรื่องราวหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะให้ความสุขที่มากกว่า และความพิเศษคือไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานขนาดไหนครับแต่ถ้าได้ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์เหล่านั้น มันก็มักจะมอบความสุขหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างให้คุณได้อยู่ดีอ่ะนี่คือ part หนึ่งที่หยิบมาฝากแล้วกัน ซึ่งที่หยิบมาพูดเนี่ยไม่ได้จะมาชี้นิ้วบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่จุดประสงค์หลักของผมครับแล้วมันก็มีอีกเรื่องสมมติหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกัน สมมติวันเนี้ยคุณทุกคนเลยได้สิทธิ์ไปเที่ยวขั้วโลกเหนือฟรีฟรีทุกค่าใช้จ่าย ผมคิดว่าก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะตอบตกลงไปถูกไหมไม่ว่าจะแบบมีสิ่งที่ต้องดูแล มีความรับผิดชอบติดงานหรือว่าไม่ชอบเที่ยวหรือว่าไม่ชอบที่หนาวๆอะไรแบบเนี้ยหรือสมมุติวันนี้คุณได้สิทธิ์รับ figure ฟรีตัวหนึ่งมูลค่า 100,000 บาทแต่ให้เอาไปตั้งโชว์ในบ้านนะมึงอย่าเอาไปขายนะให้เอาไปตั้งโชว์เฉยๆไว้ในบ้านก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะตอบตกลงเพื่อเอาแม่งไปตั้งไว้ในบ้านถูกปะเราต่างคนต่างความชอบรูปแบบชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ความสุขของแต่ละคนเนี่ยมันมาจากแหล่งที่ต่างกันเนาะ hobby สำหรับผมหมายถึงกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ที่เมื่อคุณมีเวลาว่างคุณมักจะจ่ายเวลาให้กับมันนะครับและคุณก็มักจะได้ความสุขจากการทำมันด้วยถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังฟังเพลงหรือชอบวาดรูปหรือชอบปลูกต้นไม้ชอบออกกำลังชอบขับรถเล่นอะไรก็ตามแต่เนี่ยเรามักจะจ่ายเงินเพิ่มเข้าไปในสิ่งนั้นเพื่อความสุขใหม่ๆใน hobby เดิมๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมามองในมุมของการซื้อของต่างๆในเกมมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องผิดแปลกหรือแตกต่างอะไรจากพวกนี้แล้วถูกไหมครับแต่จากงานวิจัยที่ผมหยิบมาพูดถึงว่าการซื้อประสบการณ์อาจจะให้คุณค่าอะไรมากกว่าการซื้อสิ่งของเนี่ยผมยังยืนยันว่าไม่ได้มาชี้ว่าอะไรดีกว่ากันแต่ถ้าวันหนึ่งในอนาคตเรามีโอกาสที่จะต้องเลือกว่าเงินก้อนนี้จะซื้อของดีไหมหรือไปเที่ยวดีและช่วงนั้นก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเป็นอิสระประมาณนึงด้วยมีวันว่างประมาณนึงด้วยอ่ะวิธีคิดมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างและการตัดสินใจในวันนั้นก็อาจจะมีเหตุมีผลมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งนะครับโอเคเบิร์ดแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ Enjoy your time ครับทุกคน Bye.